กูคลองหน่อย
มา มาละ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 มาเลย
มาเลย มาเลยดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็น
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นดึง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 อุ้ย อู้โป ไอ้ที่นี่โปอีกแล้ว
วันแตบไงเอ็กวันแตบ เม็ดเดียวพอ
ดึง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 อ่า ไม่โดนไอ้เหี้ย
มึงยิงมึงยิงตอนกูยี่สิบ ประมาณยี่สิบสี่สิบนี่แหละ
ยี่สิบยี่สิบ ดึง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 ตาย
แข็งไปเลยโอ้ยปืนสงครามโลกไอ้แก่ มันชื่อปืนอะไรวะ ไม่ตายอีก
โอ้ไม่ตายไอ้เหี้ย
เนี่ยกูตาย
อ่ะ ดูดิ
สอง
ดูมันดิ
สองเม็ดพอ สองเม็ดพอ อย่า report ผมเลยผมขอร้องอ่ะ
เฮียโปอู้อุ้ย ดูดิดูดิดูดิ อุ้ย ยังไม่ทันโผล่เลย
ก็กู
โอ้จบละ โอ้
พอแค่นั้นนะ
ดูดิครับน้องๆโอ้
กระสุนแค่นั้นน่าจะพอ โอ้ยเฮียเอเค
โอ้ย อะไรเนี่ย เออจบละจบละจบละ อนาคตไม่มีเหลือ
มีสิ อืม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 
อนาคตไม่มีเหลือแหละ
แต่สิแค่เก้าต่อสี่เองเอ็กเอ้ย
เออ เฮียปืนสงครามโลก ดี บี นี่ ปืน ดี บี
ชื่อปืนอะไรนะ
ดี บี อะไรไม่รู้
ให้ความรู้หน่อยครับ
ว้าเตอตกตก อ่าเรียบร้อย
โอ้ทั้งที่เจ้าจะได้เล่นปืนดีๆกับได้เล่นตัวเอง
พี่โก้ครับผมขอเถอะครับขอขอตัวนี้เถอะครับ ผมจะเปลี่ยนปืนครับผมผมไหว้แล้วครับ
หน้าสมมติสิ่งนี้
ผมผมไหว้แล้วครับพี่ผมผมขอเปลี่ยนปืนเถอะครับ
อ่าอยู่ไหนกูอยู่ตรงกลาง
มาครับมาครับ
อย่า backstab
ไม่ครับไม่ครับผมผมยิงครับผมยิงครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับไอ้เชี่ยแก
ช่างเวทนาเสียจริง
อ่ะเออเออเออหมดแม็กหมดแม็ก
อู้อู้ ยิงไม่โดนกูไอ้เหี้ย กูก็หมดแม็กกูยิงทีละนัดเอาเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง
มาดิมาดิ
มาดิมาดิ
อ่ะ
มาดิ
แล้วกูมองข้างบนทำไมวะ
เฮ้ยปืนรัดแขนอีกแล้วอีเอ้ย อุ้ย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 
ลองอุ๊ยลองอุ๊ยยังยิงไม่โดนเลย แล้วเหลือสิบสี่ เฮ้ยยังเงียบดิ
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเหี้ย อุ้ยเกือบตายแล้วกูอู้
เกือบตายเฮียอะไรไม่มีเลือดจะไม่ขึ้นเลย
อู้ ไม่ไม่เกือบโดนยิงเลยไอ้เหี้ย ใจใจคอมันจะไม่ให้ยิงโดนกันเลยนึก
อะ
อะไรอะอะไรอะไร
แล้วมันยิงแค่โดนนัดเดียววะ
ก็ก็คุณทำให้เลือดมันโลแล้วไง ก็ตอบสิครับ หลอดเลือดเอาหลอด
โอ้ย โอ้ตุ๋ยเฮียตุ๋ย
<laughs> อย่างแรกหากูโปอย่างที่สอง
ดูดิ
อืม
โอ้เกิน
ต้องให้เวลาเอ็กเติม
มันจะอยู่แต่ข้างบนอย่างเดียวเลยเหรอวะ
ก็ไม่ได้อยู่แต่ด้านบนไงก็ลงมาด้วยไง
นะโดนนัดเดียวอีกแหละ อะไรเนี่ย
ต้องให้เวลาเขาเติบโต คือไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันอยู่ใกล้ๆนะเสียงเสียงกระโดดแล้วตบ เสียงอยู่ใกล้ๆนะ
เอ็ก
กูเลยมองรอบๆฮะ
เอ็ก ของที่มึงรักมาแล้วเว้ย
ไม่เอาน่าไม่เอา ได้เลือดสักที ขอเลือดสักทีหนึ่ง
ของของที่มึงรักมาแล้วเอ็ก อุ้ย
นี่
กูรอให้มึงถึงสิบเจ็ดกันเด้อ
<laughs> อย่าเลย
ของที่มึงรักมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ได้เอ๋
มันจำสแกนหน้ากูเลย
แล้วแม่ง แม่งง้างได้ด้วยนะไอ้เหี้ยง้างง้างเลย เอ็ก
อืม
พร้อมใช่ไหม
ไม่พร้อม
ธนูน่ะโบน่ะ หุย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 
ถ้ายิงโดนกูนะไอสัตว์เอ้า โอ
ก็กูก็กู
้
กูเดินมาอย่างเงี้ยกูเห็นมึงอ่ะ
เชี่ยแก่เชี่ยแก่
อุ้ย อย่าให้มึงถึงสิบเจ็ดเร็วๆจังเลย คะแนนก็ถือว่าสูสีกันนะ ว่าไหม
ห่างกันสิบหนึ่งอ่ะ
เออ ที่ไหนวะ
อุ้ย โอ้
โคตรคะแนนโคตรสูสี กูบอกเลย นี่ไหนวะ
โอ้โดนตุ๋ยครับพี่ผมโดนตุ๋ย
นั่นตุยแต่กูเห็นก็ยิงสิ เฮ้ยเหี้ยพ่อของตาย
เอ้าเอาไม่ตาย เอ้า จบละ
จำสแกร์กูไหนสัตว์ ขอจิ้มหลังหน่อยได้ไหม จิ้มหลังหน่อยได้หรือเปล่า
โอ้ย
สักเม็ดดีไหม อุ้ยอุ้ย
กูยิงไกลแม่งเลยอะไอ้เหี้ยไม่ไม่สนแล้วลูกซองหรือไม่อะ นี่ไง
ว้า
นี่
ลูกซองนี้ยิงไกลได้
ไง อ๋อ
มันยังมีลูกซองที่ยิงไกลได้กว่านี้ ไอ้ลูกซองที่อะไรไม่รู้ที่แม่งติดไฟฉายยิงไกลๆแม่ง damage เจ็ดเอ่อยี่สิบสามสิบขึ้น
อุ้ย
ไป
อุ้ยโอ้สะดุ้งเลย
<laughs> ไปดู
เชียนี่
คะแนนก็สูสีกันนะว่าไหม
อ่ะ ยิงโดนได้ไงวะ
อย่ารอยดิสิ กูโลมึงเกิดฝั่งนู้น แหมสัก ใจเย็นพี่เสือคุยโดนหัวนะหัวนะหัวนะ หัวบนนะ
อ่ะ
กะได้กูกะกูกะได้กูกะได้
เออ
<laughs> เว้ยเอ๊ะ
โอ้ยิงยากจังวะ
ปืนฝึกแตบมาแล้ว ฝึกแตบไงเอ็กฝึกแตบ ไม่แตบแล้ว
ฝึกแตบไหมล่ะฝึกแตบ
<laughs> ทำไมไม่แตบอะไรกันล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย โอ้
ไม่ต้องเอา
เออ
ไม่ต้องเอาของ
ไอ้เหี้ย
กูได้ กูได้ก็พอ
อุ้ย
เออ เออ
ยิงได้เฉยเหี้ยนี่
กูงงเหมือนกันว่ากูยิงได้
โป ดูดิโป
ก็กูเห็นแสงแดงๆอ่ะกูก็เลยเดินมาดิ กูจะได้มีดอะไรเงี้ยกูจะสู้
เขาอ้างทั้งนั้นอ่ะเขาอ้างทั้งนั้นน่ะไอ้เหี้ยนี่เขาอ้าง
รู้สึกผิด
ไม่เป็นไรหรอก อุ้ย โอ้ย
กูอยู่ทุกที่เอ็กกูอยู่ทุกที่
เออกูดูไม่เคยจะมี
กูอยู่ทุกที่
เออ
กูอยู่ทุกที่กูบอกเลย บอกแล้วกูอยู่ทุกที่เอง <laughs> ใครอยู่
ไอ้สัตว์
ใครอยู่ทุกที่ที่เจ้าอยู่
โอ้ย แม่งมีอยู่จริงไอ้ที่นี่
ไป <laughs> กูอยู่ทุกที่กูบอกเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello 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 hello
ว้า
hello ตกไปแล้วเอ้ย
ถ้าถ้ามึงตกโลกผีกูอยากให้ดูเลย
โอ้ย
<laughs> กูอยู่ทุกที่จริงๆว้า
อืม ทุกที่
เฮ้ยจะถึงสิบเจ็ดแล้วจะถึงสิบเจ็ดแล้วจะถึงสิบเจ็ดแล้ว
ขอเก็บเลือดกัน อย่ารีบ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 
อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้มีดกูปักลงแล้วนั่นนี่
เอาเฮ้ยอย่างเงียบดิ
กลัวอะไรอ่ะ
กูกลัว
กลัวอะไรวะกลัวอะไรมึง
เร็วๆ มึงมา
กลัวอะไร วิ่
นี่นี่นี่
กลัวอะไรอ่ะมึงกูแค่เงียบกลัวทำนี้อะไร Asenal ไม่ใช่เกมอาเซน
ไอ้
Asenal ไม่ใช่เกมผีนะเว้ย
มันก็ผีเหมือนกันแหละถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย หลังกูจะหักเมื่อไหร่กันไม่รู้
Asenal เท่า Asenal เท่ากับเกมผีว่ะเฮ้ย ฟันไปได้ฉับ
ฟันกูโดนเฉยเลย ฟันกูโดนเฉยไอ้เหี้ย
กูแอบละกูแอบละ
อย่าแอบ มึงมาดิ
อ่ะกูให้มึงกูให้มึงถึงสิบเจ็ดเลยก็แล้วกัน โอ้ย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 
เอ้าไม่ตายหมดแม็กแล้ว หมดแม็กไหมล่ะ
ของรักมึงมาแล้วเว้ย ไหนโชว์สิ โชว์ ศักยภาพของเจ้า ให้ข้าได้ดูหน่อยไม่ได้แดกกูหรอก มานี่ มานี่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 
กูไม่ชอบเลยเนี่ยอุ้ยเนี่ยกูไม่ชอบเลย อี กูเกลียดปากเลยมันหน้าไม้เลยมันแบบ
เอาเอาอีกสักตาไหมครับเอาเอาอีกสักตา ให้คลิปมันยาวๆ
ไว้ไว้ไว้
ให้คลิปมันยาว
ไว้ไว้คลิปหน้าละกันไว้คลิปหน้าละกัน สิบนาทีนี้พอแล้วอืมไปละ
ๆเอาเอา